สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับชุดแต่งสเกิร์ต SMT นะครับ รุ่นนี้หลายคนสงสัยกันมาว่าต้องถอดเปลี่ยนกันชนไหมครับ
อ๋อรุ่นนี้จะเป็นสเกิร์ตที่ไม่ต้องถอดเปลี่ยนกันชนนะครับ จะเป็นการยกใส่ทับกันชนเดิม โดยไม่ดัดแปลงสภาพรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาลองมาดูกันว่าวิธีการติดตั้งยังไงอ่ะยกใส่แล้วครับ
จัดเลยครับ โอ้โห โคตรแจ่มเลยครับ สวยงามเงางาม ครอบหน้าเต็ม พร้อมด้วยชุดคิ้วชุบโครเมียม ไฟ daytime คู่ สวยอลังการมาก ขอบคุณครับ